สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวตัวนี้กันครับโรมัน pavlyuchenko นะครับอ่า อยู่ปี ศูนย์แปด ยูโรนะครับ อยู่สเปอร์ ก็รีวิวโอนเวลมาเป็นเวล สิบห้า นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็น ไอ ดี เล็กนะครับทำสเปอร์ full team ไอ ดี เล็กชุดเล็ก ก็โอนมาเป็นประมาณเวล สิบห้า เวล สิบห้า ก็ stat เก้าสิบแปด แล้วนะโหถ้าบวกอีก ห้า ก็ ร้อยสาม เลย คงไม่โอนละ เก็บไว้ให้ตัวอื่นบ้างฮะ อ่ะ มารีวิวตัวนี้กันดีกว่าครับ ลองดูครับกับสเปอร์ full team ชุดเล็ก เดี๋ยวเอามันลงมาก่อนเลยปึ๊บ เข้าทีมปึ๊บ เพิ่งซื้อเลยครับ เพราะฉะนั้นก็คงจะหัวตั้งทุกแมตช์อ่า พับ ศูนย์แปด อี ยู จริงๆ ส่วนตัวเคยใช้ในเซิร์ฟเกาหลีแล้วนะ ถือว่าโหดนะครับ จัดว่าโหดทีเดียว แต่ว่าไม่รู้มาเล่นแล้วจะในเซิร์ฟไทยจะเป็นยังไง จริงๆ คงไม่ต่างกันนะครับ เพราะส่วนตัวชอบมันตรงที่เร็วและยิงคมด้วยครับ มารีกันใน rank นี่หัวตั้งเลยเพิ่งซื้อ วูดเกตออกไปปุ๊บ โอเค อือหือหลังห้ากันเลยทีเดียว เจอแผนหลังห้าตัวรับสองแบบนี้เจาะยากมากครับ แต่ก็คนเห็นคนเล่นหลังห้าน้อยเหมือนกันนะครับ ดาวทองบีโอ้โห สังเกตครับ pavlyuchenko หาช่องดีครับ เพราะประคองลายได้ดี ส่วนหนึ่งหัวตั้งด้วยครับ บอกเลย มันมีผลเยอะครับ ท่าทางใกล้จะโดนแล้วฮะ ปึ๊บ รอดไป อือหือ จ่ายเลยครับ พับจ่ายออก พับจ่ายตัดไปแล้ว โอ้ เสียดายไม่ผ่าน เผาบ้านตัวเองนะครับ อย่างนี้โดนแน่นอน อ้าว โชคดีครับ ชนไม่เข้าเลยฮะ ไปแล้ว พับไปแล้ว ดูการวิ่งทำทางของพับนะครับ อ่ะ พอบอกให้ดูมันหยุดฮะ จริงๆอยู่ที่แผนการเล่นด้วยนะครับ แต่บอกเลยว่าพับวิ่งทำทางหาช่องค่อนข้างดีใช้ได้เลยนะครับ ไปแล้วครับ พับไปแล้ว แต่พับมันรูปร่างผอมบางนะครับ มันอาจจะปลิวแบบนี้ <laughs> อันนี้บอกเลยว่ามันอาจจะปลิว แต่ว่า ข้อดีคือความคล่องตัวพอมีนะครับ ไม่ ไม่ช้าอืดอาดนะครับ อาจจะสูงโยงๆก็จริง ลูกกลางอากาศก็เล่นดีใช้ได้นะครับ แต่ส่วนตัวเล่นไม่ค่อยเป็น เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบลูกโยนอาจจะต้องลองดูนะครับ เพราะว่าขอออกตัวก่อนเลยว่าส่วนตัวพี่บอยเล่นลูกโยนไม่ ไม่ โอ้โห จะเรียกว่าไม่เป็นเลยก็ว่าได้นะ อืม วันนี้จ่ายแย่มาก โดนแน่ หมดฮะ โอ้โห เขาถึงก่อนสิแบบนี้ อาจจะสังเกตว่า pavlyuchenko อาจจะเบียดไม่ค่อยได้ครับ หมายถึงว่าให้ไถๆไปอาจจะไม่ค่อยได้ แต่เขามีความคล่องตัวอยู่นะ การหมุนตรงหมุนตัวมันไม่ช้านะครับ พอชนปะทะได้นิดหน่อยครับ เพราะว่ารูปร่าง body ถ้า ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน FIFA Addict อีกทีหนึ่ง ว่ารู้สึกรูปร่าง body เขาจะเป็นผอมบาง มันทำให้ชนไม่ค่อยได้ แต่เขาได้เรื่องตัวใหญ่ฮะ คือความสูงเข้ามาชดเชยก็เลย พอได้นิดหน่อย โอ้ ขึ้นบอลไม่ได้ โดนสิครับ พูดเยอะเสียสมาธิ สังเกตแผงเขาแล้วนี่แทบจะรับ หกเจ็ด ตัวเลยนะฮะ เยอะมาก ลองเอาพับยิงดีไหมเนี่ย โอ้โห คมกริบ เพราะฉะนั้นเรื่องความคมหายห่วงนะครับ ลูกเมื่อกี้ก็น่าจะเห็นอยู่ว่าคมจริง อ่า ลูกนี้ไม่พลาดนะครับ เมื่อกี้กดผิดครับไอ้ลูกแรกไปซีดาน turn ซะงั้น คิดเยอะไป โยกธรรมดาดีกว่าครับ ซีดาน turn มันผ่านยาก ส่วนใครชอบกองหลังตัวใหญ่นะครับ วิ่งเร็วปะทะดี ขออนุญาตแนะนำตัวนี้เลยครับ แฟร์ทองเก้น สิบสี่ ครับ โหด เล่นเซนเตอร์ก็ได้ แบ็คก็ได้ เมื่อกี้ไม่ได้จะกดท่าไมโลนะครับ บอกเลย จะกดอีกท่าหนึ่ง ติดคนละท่า เปลี่ยนตัวก่อน ฟิลิปเส้นหมด ฮาริเคน รอเคนไปเล่น นี้ดีกว่า นี่เคนนี้ง่ายกว่า ปึ๊บ โอ้โห pavlyuchenko เวอร์มาก โอ้โห ลูกนี้ บอกเลยว่าไม่ได้ตั้งใจนะครับ ลูกเมื่อกี้ ลองกดดูเล่นๆเฉยๆ เพราะว่าไม่รู้ว่าทำอะไร กดยิงยิงไปเลยดีกว่า กะว่าโกป่งโกปัดได้ซ้ำอะไรเงี้ยฮะ เข้าซะงั้น อ้าว ไปแล้วครับ อ้าวแฮร์รี่เคน ยิงคนละเรื่องกับพับเลย ออกจะโล่ง ยิงออกไปได้ยังไง โอ้ ขออภัยด้วยนะครับ ข้อความเข้า อ้าว ลูกนี้ดวงครับ แม่ พาวิเชนโก แนะนำเลยครับ บอกเลยว่าไม่ผิดหวัง แล้วเดี๋ยวไว้จะทำคลิปรีวิวโพโดสกี้ด้วยนะครับ พอดีเปิดได้ถ้าใครได้ดูกล่องศูนย์แปดแดงที่พี่บอยเปิดนะ แต่ว่าได้ลองเล่นเล่นๆในเฟรลี่หลายสองสามแมตช์แล้วล่ะ ไม่ค่อยประทับใจโพโดสกี้เท่าไหร่ มันหาช่องดีนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยคล่องตัวไงไม่รู้เหมือนมันตัวใหญ่ๆ แต่อาจจะแล้วแต่คนชอบนะครับ เพราะหลายคนก็บอกว่ามันยิงคม เดี๋ยวไว้จะลองรีวิวให้ดู แต่ตอนนี้เรามาดูพัฟครับ Man of the Match เก้าจุดเจ็ด ก็ชิลไป เดี๋ยวไว้อันนี้ขออัดแมตช์เดียวก่อนครับ แล้วเดี๋ยวว่างเดี๋ยวมาอัดต่อนะครับ ก็ต้องไปงานรับปริญญาหลานนะครับ ก็ขอบอกเลยให้มาดู stat กันนิดนึงนะครับ pavlyuchenko เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เลย ว้าว ทำไมเป็นร้อยล่ะ โอ้บวกสเปอร์ฟูลทีม บวกพละพลังเป็นร้อยเลย นี่นะครับ ปึ๊บ อันนี้มันเพิ่งเวลสิบห้านะครับ ที่เล่นไปเมื่อกี้ เราลองมาดูเวลยี่สิบ stat มันไม่ใช่ร้อยห้านะ จริงๆมันร้อยสามนะครับ นี่มันน่าจะบวกจากไอ้พวกไอ้เนี่ยครับ อ่ะ เอาออกก่อนดีกว่า อาจจะบวกจากพวกสตาร์โค้ดด้วย อย่างนี้จะได้เห็น stat ชัดเจนกว่า ก็ขอรีวิวในนี้เลยนะครับ อ่ะ stat กองหน้าครับ จบสกอร์ร้อยเจ็ดครบมากครับ เหมือนที่เห็นเมื่อกี้ บวกหัวตั้งด้วยนะ มันก็น่าจะทะลุร้อยสิบแหละ ถ้าบวกหัวตั้งอะนะ ยิงร้อยห้าหนักมาก แล้วจำได้ว่าพลังแฝงมันมี long shot taker คือยิงหนักนะครับ volley เก้าสิบแปด ใช้ได้อยู่ครับ โหม่งบอลร้อยสอง วิ่งเร็วเลยร้อยสาม speed ต้นร้อยสองนี่ค่อนข้างวิ่งเร็วนะครับ ปฏิกิริยาร้อยห้านะครับ แข็งแกร่งร้อยส่งสั้นร้อยสามควบคุมบอลก็ทะลุร้อยหมด แต่ถ้าไปดู stat stat รวมๆมันจะมีค่าตัวนี้ครับที่อยากให้ดู อ่า นี่เลย มันอ่านเกม เก้าสิบ กว่า เป็นกองหน้าอ่านเกมเยอะก็หาช่องใช้ได้นะครับ อ่านเกมมันจะช่วยเรื่องหาช่องกับการยืนตำแหน่งนะครับ ยืนตำแหน่งร้อยสี่เลย นี่เลยครับ หาช่องค่อนข้างดีใช้ได้ เหมือนที่เห็นมันวิ่งลูกแรกครับเมื่อกี้ ควบคุมบอลเราเห็นเห็นกันอยู่แล้ว ค่อนข้างดี แล้วก็เลี้ยงบอลเร็วถือว่าไม่ค่อยเร็วมากนักนะครับ ถ้ามีบอลแล้วจะเหลือ แปดสิบเจ็ด แต่ว่าก็ไม่ถึงกับช้านะครับ อันนี้บอกเลยว่าไม่ถึงกับช้า เพราะว่าถ้าเราเอาไปเพิ่มตรงนี้ครับ ปื้บ เมื่อกี้ แปดสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ อันนี้ไม่รู้มันเพิ่มเลี้ยงบอลเร็วไหม อ่าทำไมเหลือ แปดสิบสาม ล่ะ แป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อ อันนี้ผมไม่ได้เพิ่มเลี้ยงบอลเร็ว ถ้าเรามาเพิ่มโค้ดเลี้ยงบอลเร็วมันจะยิ่งเร็วฮะ นี่เลย แต่อันนี้ไม่ได้เพิ่มเนาะ ขออภัยลืมลืมคนละ ไอ ดี กัน ถ้าเราไปเพิ่มเลี้ยงบอลเร็วของกองหน้านะครับ จะยิ่งเร็ว นี่เพิ่ม full team มาเป็น แปดแปด ก็ไว้จะมาทำคลิปรีวิวเพิ่มนะครับ คงไม่ได้รีวิวแค่แมตช์เดียว แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้เอาแค่แมตช์เดียวขำๆเดี๋ยวมาตัดต่อเพิ่มให้ครับ นะฮะ งั้นเรามาดูกันแค่แมตช์เดียวไปก่อนนะครับ ยังไงขอบคุณที่ติดตามรับชม พอดีนี่ช่วงเช้าๆอาจจะพูดอะไรผิดพลาดขออภัยด้วย อย่างนี้ฝากกด subscribe นะครับ ถ้าชื่นชอบการติดตามกันขอบคุณมากๆเลย ฝากแชร์ให้เพื่อนๆที่เล่นฟีฟ่ากันด้วยครับ เราเล่นกันฟีฟ่าแบบสนุกๆครับ ขอบคุณมากครับ